สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel May mduckiiz นะคะ คลิปนี้ก็เห็นกันอยู่ตรงๆนะคะ ว่าจะมารีวิวอะไร นี่เป็นซันจิกับโซโลในภาควาโนะนะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยต้องปลอมตัวให้เนียนกับชาวบ้านที่อยู่ในวาโนะคุนินั่นเองนะคะ ซึ่งก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อเป็นซันโกโร่กับโซโลจูโร่โหเท่มากอ่ะดูกล่องก่อนแล้วกันเนาะอันนี้เป็นกล่องของซันจินะคะ ตัวนี้เนี่ยของค่าย Rainbow Eye นะคะค่ายใหม่ล่าสุดเลยนี่สัญลักษณ์ของค่าย แล้วก็ข้างหลังนี่ค่ะ ก็คือเป็นท่า pose ของโมเดลตัวนี้นะทุกคนเป็นสีเหลือง และตัวนี้ก็เหมือนกันข้างหลังก็จะเป็นท่า pose ของโซโลจูโร่เห็นภาพลางๆแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างทุกคนตื่นเต้นนะอยากดูแล้วใช่ไหมไปดูกันเลยค่ะ ชะเดมตอนนี้ก็เอาอุปกรณ์ขึ้นมาครบหมดแล้วนะคะทุกคนโอ้โหจะเห็นว่าฐานค่อนข้างเล็กนะเพราะว่า2ตัวนี้สเกลเล็กนิดนึงนะคะก็คือสเกล1:7นั่นเองจริงๆ1:6 1:7มันก็เหมือนต่างกันไม่ค่อยเยอะนะแต่ก็เห็นชัดเหมือนกันว่าต่างกันเพราะว่าทุกทีเนาะที่เรารีวิวมาก็คือจะเป็นสเกล1:6แต่ว่าอันนี้1:7คือเล็กลงมาอีกนิดนึงเองแต่ก็ดูเล็กกว่าเยอะความรู้สึกนะในความรู้สึกตอนนี้ก็ด้านซ้ายนะคะเป็นโซโลจูโร่ด้านขวานะคะเป็นซันโกโร่อุปกรณ์ไม่ค่อยเยอะนะคะเดี๋ยวประกอบไปเลยละกันนี่เริ่มจากโซโลก่อนอันนี้คือตัวของโซโลนะคะนี่คือชุดข้างในอะทุกคนแล้วจะมีผ้าคลุมเป็นสีเขียวๆแบบนี้ชุดที่เท่มากแต่แอบไม่ชอบหน้านิดนึงอะให้ดูหน้าก่อนหน้าโซโล เหมือนเด็กเพิ่งโตอะไรอย่างนั้นนะ <laughs> จริงๆโซโลหน้าเด็กมากนะของค่ายนี้ตัวเสื้อของเขาเนี่ยเป็นลายเสื้อด้วยนะคะอันนี้คือเสื้อข้างในแล้วก็อันนี้เป็นถุงเงิน
ผมกับแก้มอ่ะ
ถุงเงินปะ กับแก้มเหรอ <laughs> อาจจะเป็นถุงกับแก้มก็เป็นได้นะคะไอ้ตรงที่โซโลยืนอยู่อ่ะมันก็เป็นฉากหนึ่งอ่ะที่อยู่ในเมืองวาโนะนะรู้สึกว่าชื่อเมืองว่าคุริแน่ ดูมาแล้วดูมาแล้วตอนนี้แม่ดูถึงตอนล่าสุดแล้วนะคะสุดยอดมากแล้วก็อันนี้เป็นดาบของโซโลนะใครจำได้บ้างดาบนี้ชื่ออะไรนะวาโดอิจิมอนจิ
ซุยพอ คนมั่วเลย
<laughs> นี่ดาบชูซุยนะอยู่ตรงนี้เป็นดาบที่ได้มาจากริวมะหรือเปล่าโหแต่ความใส่ดาบโคตรยากเลยว่ะปอกดาบอะนี่หรอไม่รู้ว่าดาบไหนอยู่ตรงไหนนะทุกคนแต่คือไม่มีที่คล้องเลยนะคือเสียบเข้าไปแล้วก็ได้เลยประมาณนั้นดาบไหนอยู่ตรงไหนอะเมย์ไม่ได้ศึกษามาแล้วก็ดาบที่2อันนี้วาโดอิจิมอนจิ
ไม่ใช่ ตังใด
ซังไดคิเทสึ <laughs> ดาบที่แบบว่าเป็นผีหลอกเหรอ
ไม่เป็นดาบอาถรรพ์ที่มันโยนขึ้นบนฟ้าเสร็จแล้วก็ให้ตกลงมา
อ๋อเข้าใจแล้วคือการทดสอบดาบก็คือแบบโยนขึ้นไปบนฟ้านะคะแล้วก็ให้มันตกลงมาโดนแขนตัวเองแต่มันไม่โดนใช่ไหมก็เลยเอาดาบนี้มาใช้ประมาณนั้นเลย
ได้ดูวันพีซป่ะเนี่ย
ดูจะไม่ได้แล้วแล้วก็ดาบสุดท้ายนะคะชื่อว่า วาโดจิมันจิดาบนี้เป็นดาบสีขาวนะที่ได้มาจากคนที่สำคัญที่สุดของโซโลใช่ไหมตั้งแต่ตอนเด็กๆซึ่งคนนั้นตายไปแล้วเฮ้ยคราวนี้ เราใส่ถูกปะวะคราวนี้มันต้องถูกแหละทุกคนเพราะว่าเขาให้มาเป็นแบบมือซ้ายมือขวาแล้วไงถ้าเกิดไม่ใส่ผิดอีกก็ไม่รู้ว่าไงละจุ๊บนี่เรียบร้อยทุกทีทุกคลิปนะคะเมย์ต้องใส่ดาบผิดและคลิปนี้เมย์ก็ใส่ปลอกดาบผิดประมาณนั้นแล้วก็อันนี้เป็น ผ้าคลุมของโซโลจูโร่นะคะเป็นสีเขียวไล่เงาสวยๆนะคือเหมือนในการ์ตูนมันจะสีเข้มกว่านี้นะแต่ว่าสีของอันนี้เขาทำมาสวยดีอะชอบความชอบส่วนตัวแต่ข้างในนี่ค่ะแอบมีรอยเปื้อนนะคะทุกคนของสีไม่รู้ตั้งใจทำมาหรือเปล่าเพราะว่าเป็นทุกตัวเลย <laughs> เป็นรอยจุดๆๆไม่รู้ว่าตั้งใจทำมาหรือเปล่าแต่ก็ไม่เป็นไรอยู่ข้างใน ใส่เข้าไป ต้องเอาดาบออกก่อน โอเคแล้วก็ใส่ดาบเข้าไป ชึบนี่ค่ะแล้วก็ prop มีเล็กน้อยมากๆนะคะมี2ชิ้นเป็นน้ำเต้า1อันซึ่งน้ำเต้าที่เล่ากระชอกแล้วมันอยู่ตรงไหนอะ อ๋อเราลืมว่าเขามีรูปด้วยน้ำเต้าอยู่ข้างบนนะคะบนสายสีแดงนี่จริงๆแล้วเราควรใส่ไอ้นี่ก่อนมาทุกคนโคตรพลาดเลย ชึบใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็ประกอบตามนี้แนะนำให้ใส่ไอ้แดงๆนี่ก่อนนะคะแต่ก็ใส่ทีหลังก็ง่ายอยู่นะไม่ได้ยากมากเรียบร้อยน้ำเต้าเหมือนจะอยู่แถวๆนี้นะคะ เหมือนจะต้องใช้กาวดินน้ำมันนะคะเพราะว่าทางค่ายอะแถมมาให้อยู่จะตกนะลูกจะตกนะลูกทำไมมันไม่เข้าอ๋อ เข้าละ ใช่เหรอวะเหมือนกับว่าเชือกมันฟาดน้ำเต้ากระเด็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหมุนให้ดูวันนี้ออโต้มือนิดนึง <laughs> ก็จะมีบ้านเมืองเล็กน้อยแล้วก็มีโซโลตอนแรกอะไปดูในรูปอะแม้ว่ามันไม่สวยเพราะว่ามันเหมือนโซโลมันแหงนหน้าจนเกินไปอะแต่จริงๆแล้วของจริงมาโอเคอยู่นะไม่ได้แหงนหน้ามากเกินถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนะคะโซโลจูโร่ของเรานี่เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปนะคะก็คือซันโกโร่นะคะนี่ซันจินั่นเองชุดของซันจิคือแบบเป็นสีเหลืองๆนะคะล่าสุดเพิ่งออกมาเลยในตอนไม่นานนี้เองใครที่ยังไม่ได้ดูอัปเดตล่าสุดก็ยังจะไม่ค่อยเห็นกันท่าโคตรเท่ทุกคนคือไม่ชอบตัวซันจิที่สุดละในลายของค่ายนี้นะก็ใส่ลงไปคือมันเหมือนว่าถ้าเราเอียงผิดท่าหรืออะไรเงี้ยมันก็จะไม่ลงเว้ยมันก็ไม่น่าเอียงผิดนะไม่ลงอ่ะ ช่วยด้วย ใส่ได้เรียบร้อยแล้วคนต้องใช้แรงควายนิดนึงนะ <laughs> แรงคนธรรมดาทำไม่ได้ <laughs> หลอก หลอกหลอก หลอกเล่นหลอกเล่นแม่ตั้งใจ <laughs> นี่ค่ะซันจิเท่มากแล้วข้างหลังเนี่ยเป็นต้นซากุระนะสีชมพูสวยงามมากไม่รู้ว่าซากุระหรือเปล่าแต่ว่าสีชมพูก็ซากุระไว้ก่อนนี่ ใช่ไม่ใช่ไม่รู้นะใส่ไปก่อน เราต้องลอกตามรูปน่าจะง่ายสุดรูปมาแทนทำไมรูปซันจิมี2อันคะโอ้โห แสดงว่าเจ้าของค่ายต้องพิศวาสในตัวซันจิแน่นอนเพราะว่าแถมรูปที่ซันจิถอดเสื้อมาด้วยนะคะรูปนี้โซโลมีรูปเดียวเหรอ
ใช่
<laughs> ลำเอียงจังโซโลไม่มีถอดเสื้อเหรอ <laughs> แล้วก็ประกอบตามรูปได้เลยนะคะต้นไม้ประมาณไหนยังไงก็ดูรูปได้เลยเอาจริงดูรูปก็ไม่ค่อยรู้หรอกเพราะว่ามันคล้ายๆกันหมดเลยอันนี้ดูใหญ่ดูมองเห็นว่าใส่ตรงนี้ อย่างที่บอกคือมันต้องใช้แรง ค่อนข้างมากอึ๊บ ได้ละ อันนี้เป็นอย่างนี้เหรอ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เข้าไปแล้วแต่ว่าเข้าไปมันก็ยังเห็นรอยต่อแบบโคตรชัดอะคือเราอาจจะต้องลองใช้ไดนะคะอาจจะช่วยได้นิดนึงแต่ว่าแม้ว่ารอยต่อคงเห็นชัดอยู่
จริงมองข้างหน้าก็ไม่เห็นหรอกมันบังพอดี
อ๋อบางพอดีเหรอต้นไม้ต้นนี้ดูไม่น่าจะเข้าตรงไหนได้เลยอะ ดูใส่ยากทุกอันเลยอะ ในที่สุดเราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคือ <laughs> อีต้นไม้ตรงนี้ประกอบยากมาก <laughs> คือเราเหมือนเราไม่รู้ไงว่าเราต้องเอาตัวไหนใส่ตรงไหนแล้วก็รูปที่เขาให้มาค่ะทุกคนดูแล้วประกอบตามไม่ได้นะพูดจริงๆคือแบบดูแล้วอ้าวต้นไม้ที่เขาทำมาคือเหมือนกันทุกอันเลยแต่ว่าแต่ละก้านของมันก็ใส่ยากเหมือนกันนะนี่ให้ดูก่อนว่าเป็นต้นซากุระแล้วก็มีบ้านเมืองอยู่เล็กน้อยนะสวยไหมทุกคนชอบอ่ะชอบสีชมพูของต้นซากุระทำสีออกมาค่อนข้างสวยมากนะคะการลงสีของค่ายเนี้ยชื่นชมสวยงามอันนี้ก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำแล้วก็อันนี้ก็เป็นเหมือนบ้านเมืองเล็กๆน้อยๆส่วนของโซโลก็เป็นเหมือนประตูเมืองนะคะตรงนี้อันนี้ก็เป็นบ้านเมืองเหมือนกันอีกแบบหนึ่งเฮ้ยถึงงานจะแบบว่าเล็กใช่ปะแต่รายละเอียดของหลังคาเขาโอเคนะนี่เป็นหลังคาที่แบบละเอียดมากนะคะกระเบื้องนี่เป็นแผ่นๆเลยนะคะทุกคนเห็นชัดเจน
แล้วสีมันเปิดอ่ะตรงหิน
เป็นรอยจุดอะหมดเลยอะไม่แน่ใจว่าโซโลไปสู้อะไรที่ในภาควาโนะเปล่าอะสรุปคือสีเปิดไม่รู้นะคือมันเป็นรอยจุดมาตรงหินนะคะหลายตรงเลยนี่ไม่รู้ว่าตั้งใจทำมาหรือเปล่านะว่าแบบเป็นความสกปรกของเมืองนี้หรือเปล่าบ้านเมืองก็จะเก่าๆแบบปลักหักพังนิดนึงนะคะเมืองเนี้ยนะมันก็เลยอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแล้วก็ในภาควาโนะคือมันก็เหมือนกับเป็นโซนที่น้ำกินไม่ได้ปลากินไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะเมย์คิดว่าถ้ามันเลอะอ่ะมันจะไม่เลอะทุกอันนะอันนี้คือเขาเหมือนทำมาให้มันเลอะทุกอันเลยก็เลยคิดว่าเขาน่าจะตั้งใจมากกว่านะก็เรียบร้อยแล้วนี่รีวิวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไวปะตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกก็คือราคาไม่ค่อยแพงนะคะราคา P อยู่ที่ 8,800 ตัวนี้ก็ 8,000 กว่าจำไม่ได้อะ 8,000 กว่าพอๆกันนะคะ2ตัวนี้ก็คือเอฟเฟกต์ไม่ค่อยเยอะมากนะสำหรับใครที่แบบว่าชอบให้มันแบบว่าเรียบๆและดูดีอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยแล้วก็จะบอกว่าเซตนี้เมย์ก็เก็บเองเหมือนกันเพราะว่ามันสวยดีนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าค่ายเดียวกันเนี่ยทำออกมาครบกลุ่มหมวกฟางเลยอย่างเงี้ยมันก็จะน่ารักน่าเก็บมากเลยคือตอนนี้ที่เปิด pre ไปแล้วอ่ะมีโรบินแล้วก็ลูฟี่นับรวม2ตัวนี้ด้วยก็เป็น4ตัวแล้วซึ่งตอนนี้ก็ขาดอีกประมาณ6ตัว ก็จะครบกลุ่มหมวกฟาง เอาง่ายๆคือตอนนี้ไม่มีค่ายไหนที่ทำออกมาครบกลุ่มหมวกฟางเลยทุกคน บางทีอ่ะเป็นทำเป็นกลุ่มหมวกฟางก็จริงนะ แต่ว่าทำให้แบบบางตัวฐานใหญ่ บางตัวฐานเล็กอะไรเงี้ย คือเวลาวางด้วยกันแล้วก็ทำให้มันเข้ากันไม่ได้อ่ะเมย์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาจะจัดเซตให้มันไม่เหมือนกันทำไม แต่อย่างของค่ายเนี้ยเขาทำจัดเซตออกมาสวยงามนะ เหลืองเขียวโรบินชมพูลูฟี่สีน้ำเงินสำหรับการให้คะแนนนะ ถ้าไม่ติดตรงที่ข้อต่อมันเห็นชัดตรงนี้นะ ต้องหักเรื่องหน้าด้วย หน้าโซโลมันติ่มไปนิดนึงนะ ก็คงจะหักเหลือประมาณ 9 คะแนนละกันเนาะสำหรับ 2 ตัวนี้ 9 คะแนน นี่ค่ะมี run number ด้วย ซึ่งของโซโลเนี่ย run number ที่ 11/85 แต่ของซันจิเนี่ย 380/430 ตัว คือไม่รู้ว่า run number ประเทศไหนอะไรยังไงนะซันจิเยอะจังเลย แต่ถ้าให้เมเดานะคือซันจิเนี่ยเหมือนเป็น run number ทั่วโลกประมาณนั้น worldwide แต่ว่าโซโลอาจจะเป็น run number ไทยก็เป็นได้นะ เพราะว่ามีแค่ 85 ตัวทั่วโลกมันเป็นไปไม่ได้นะทุกคน มันน่าจะมีมากกว่านี้ ก็เขาไม่ได้ใส่มาว่า TH หรืออะไรทั้งสิ้นนะ ก็ป้ายเมย์ก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่หรอก เมย์ก็เก็บใส่กล่อง ตั้งโชว์แค่ตัวก็พอ ป้ายไม่ค่อยเก็บเพราะว่าทุกคนอารมณ์แบบมันเราเก็บกันหลายค่ายอย่างเงี้ย แล้ววางป้ายแต่ละค่ายที่ไม่เหมือนกันเลยนะทำให้องค์ประกอบของการวางนี่ไม่สวยเลยประมาณนั้น พยายามเก็บเข้ากล่องให้หมด เป็นไงคะเรียบร้อยแล้ว ใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะทุกคน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย